สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอโทษนะครับ หน้าตาดีเกินจะเป็นผู้ต้องสงสัย
เหรอ
หน้าตาดีเนี่ยครับต้องสงสัย
จริงไหมครับจริงไหม
ผมว่าใช่แล้วแหละเพราะนี่หล่อจนทุกคนตายไปเลยฮะ
ผมไขคดีไม่ถูกแล้วครับเพราะว่ามันมีหลายคดีเคยมีแบบว่าตายกันราบเลย
เราหลงตัวเองอยู่นะ
ไม่เราตามน้ำไงให้แบบมัน feel แบบว่าเข้าธีมหน่อยสืบสวนสอบสวน
ใช่เอ้าอยากให้ทักทายทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยทาง Facebook แล้วก็ TikTok Assassin มากเลยเชิญเลยครับ
สวัสดีครับต้าห์อู๋นะครับ
ออฟโรดนะครับผม
วันนี้ขอบคุณโอ้ โอเค
เป็นไงครับสูทหล่อไหมครับ
ว่าจะทักอยู่ลุคนี้เป็นลุคที่ไม่ค่อยได้เห็นนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับนี่ว่าเชื่อว่าจะได้เป็นครั้งแรกเลยครับปกติถ้าใส่สูทก็จะเป็น feel แบบปลดกระดุมไม่มีเนคไทหรือว่าไม่มีกั๊กข้างในแบบนี้ feel แบบว่าเข้าธีมหน่อยสืบสวนสอบสวน
ใช่เอ้าอยากให้ทักทายทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยทาง Facebook แล้วก็ TikTok Assassin มากเลยเชิญเลยครับ
สวัสดีครับต้าห์อู๋นะครับ
ออฟโรดนะครับผม
วันนี้ขอบคุณโอ้ โอเค
เป็นไงครับสูทหล่อไหมครับ
ว่าจะทักอยู่ลุคนี้เป็นลุคที่ไม่ค่อยได้เห็นนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับนี่ว่าเชื่อว่า
เสียงดังๆมาครับให้กับน้องนายณภัทรและอาจารย์เจยาทิพย์ด้วย
ไม่ธรรมดา ป้ายไฟด้วย
ใช่แล้ว
ชอบป้ายของอาจารย์มากครับน่ารักมาก
เชิญทั้งสองท่านทักทายที่ท่านอยู่ที่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์เลยครับเชิญอาจารย์เจก่อนเลยครับ
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีแขกผู้ชมทุกท่านเลยนะคะที่ติดตาม แฟนคลับเยอะมากเลยค่ะ
น้องนายเชิญเลย
สวัสดีครับผมนายณภัทรนะครับวันนี้ ไปกลับได้เสียงกรี๊ดแล้วอ๋อยัง
เดี๋ยวก่อน
พอใจแล้วพอใจแล้วพอใจ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ไม่แต่ต้องกรี๊ดดังๆให้เลยเพราะว่าสะดุดตากับลุคมากใช่ไหมพี่แชมป์เอาน้องนายก่อนเลยเมื่อกี้คุณบอกเป็นผู้ต้องสงสัยไม่ได้กลุ่มไม่ได้นี่คือกูรูมาเองเลย
ถูกต้อง นี่คือยอดนักสืบของเรานี่เอง
หล่อมาก
ดูดิดูดิ
ใช่ เหลือหนวดนิดเดียว
เหลือแค่
รอสักนิดนึงเดี๋ยวจะขึ้น
รอนิดนึง
ต้องรอหน่อย
อาจารย์เจก็เหมือนกันเนาะใช่ไหมฮะมาในลุคอะไรฮะ
นี่ นักแสดงหญิงเจ้าของรางวัลออสการ์มิเชลโยครับผม
เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนมาก แล้วไม่พอนะ ตัวละครของมิเชลโยในเรื่องเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ผู้ต้องสงสัยธรรมดา เขาเป็นร่างทรงที่สามารถติดต่อสื่อสารกับวิญญาณได้
นี่ไง
โอ
เลยต้องเรียน้เชิญอาจารย์เจนมาเลย
ค่ะเขาเป็นร่างทรงเขาเป็นร่างทรงคือการเป็นร่างทรงเนี่ยอาจจะ หักมุมก็ได้เป็นไปได้
อันนี้คือจาก Six Sense เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะจาก Sixth Sense ว่าน่าจะหักมุมภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นไปได้ค่ะ
เอาแล
ผมข้อเปลี่ยนคำตอบครับขอตอบมิเชลโยนะครับ
ว เห็นไหมเห็นเขามี
เริ่มเลียนแบบนะคะ
เขาเริ่มมีเงื่อนงำแปลกๆ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยแต่ไม่แน่นะ
ครับ
รอดูนะ
แฟรนไชส์นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ ใช่
คิดว่าหักมุมแล้วหนังเรื่องนี้ไม่ได้หักมุมรอบเดียวแน่นอน
จริงเพราะว่าเมื่อกี้อาจจะตอบมาคนเดียวแต่อาจจะแบบรวมหัวกันก็ได้ไงใช่ไหม
ค่ะ อ่าค่ะ
เฮ้ยรอติดตาม
อยากดูแล้วอยากดูแล้วอ่ะ
แต่ว่าเอาเป็นว่าขอเชิญชวนเลยนะครับเพราะว่าทุกท่านที่อยู่ในงานของเราเดี๋ยวจะได้ไปรับชมพร้อมๆกันนะครับก่อนที่จะเข้าโรงเรามีให้โหวตกันด้วยเป็นแบบป้ายใหญ่ๆให้ได้โหวตกันนะว่าใครเป็นฆาตกร
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
นะก็สามารถกดปุ่มโหวตกันได้เลย
โอ้ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับสงสัยใครที่สุดครับไปกดได้เลยครับโดยเฉพาะ มิเชลโยครับ
<laughs> อาจารย์มาเองอยู่แล้ว
มิเชลโย
อาจารย์
นะใช่แล้วอ่ะสุดท้ายนี้ครับให้ทั้งสองท่านได้ฝากเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
A Haunting in Venice ครับ
ครับผมก็ผมรู้สึกว่าใครที่เป็นแฟนหนังเกี่ยวกับ thriller นะครับแล้วก็ชอบแนวที่เป็นระทึกนะครับแล้วก็มีความตื่นเต้นมีความลี้ลับเข้ามาด้วยนะครับผมว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่ในปีนี้ไม่ควรพลาดนะครับ A Haunting in Venice นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาดูที่โรงสบายๆนะครับ SF Cinema นะครับเสร็จแล้วลงมานะครับหาของกินที่ Tops Supermarket ต่อนะฮะ
จะ
ใช่ครับ 14 กันยายนนี้ครับฝากด้วยครับผม
โอ้ ต้องปรบมือแล้วฮะน้องนายนะฮะ แหม คงอะไรจะครบเครื่องขนาดนี้สุดยอดมากๆอาจารย์เจนเชิญครับ
ค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็เป็นภาพยนตร์ที่น่าชมมากๆเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวสืบสวนสอบสวนแต่มันน่าชมอีกอย่างหนึ่งคือมันมีเรื่องเกี่ยวกับความลี้ลับ ความน่าท้าทายและมันสยองขวัญด้วยอันนี้แหละคือเรื่องเหนือธรรมชาติเรื่องวิญญาณแล้วมีเรื่องเกี่ยวกับร่างทรงเข้ามาเกี่ยวข้องจะทำให้เพิ่มอรรถรสแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าอยากจะดูภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอย่างมากนะคะดิฉันก็ฝากด้วยนะคะก็อย่าลืมซื้อตั๋วในวันนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ชมพร้อมกันนะคะที่ โรงหนังนะคะ
อืม
วันที่ 14 กันยายนนะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะ
ครับผม
ยังไงแฟนคลับเชื่อเลยค่ะ เพราะว่ามันมีมาแล้วสองภาคถูกไหมคะอันนี้ภาคที่3เนี่ยดิฉันเชื่อเลยว่าเพราะดูตัวอย่างหนังมาแล้วค่ะ
ใช่แล้ว อ่าฮะ
นะคะต้องรีบดูก่อนโดน spoil นะคะ
โอเค
ต้องรีบดูเลยนะคะ
ถูกต้องแล้วนะฮะแล้วก็เล็งเล็งมิเชลโยไว้นะครับเพราะว่าอาจารย์มี
ค่ะ ค่ะ
sixth sense มาละรอดูว่าจะเป็นยังไงเนอะ
ใช่ค่ะตัวเองนี่แหละค่ะ
<laughs> ส่วนเดียวนี้ขอบคุณมากๆนะน้องนายณภัทรและอาจารย์เจนยานทิพย์ครับขอเสียงปรบมือขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ หล่อสวยขนาดนี้ต้องเชิญถ่ายรูปต่อเลย
ไปหาคำตอบไป
ถูกต้อง
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ถูกต้องเรามีกล้องทางด้านหลังสักครู่เดียวนะฮะอีกสักหนึ่งช็อตตรงนี้ครับเชิญเลยครับและเดี๋ยวช็อตที่2พร้อมแล้วด้วย